จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง ขอแหวน
นี่เธอไปเจอสมุดบันทึกเล่มนี้จากที่ไหนอะ
ในห้องเก็บของค่ะ วันที่ฉันถูกขังอยู่ ฉันก็ได้รู้ว่าห้องนั้นเป็นห้องเก่าของคุณแม่
แล้วเธอรู้ได้ไงอะ
แม่มาบอกค่ะ
นี่แม่มาหาเธออีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ แม่คงอยากให้ฉันรู้ว่า พ่อกับแม่รักกันมากแค่ไหน ถึงจะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆนะคะ ท่านก็กลับมาคืนดีกันได้อีก นี่ไงคะ นี่ค่ะ หน้าสุดท้ายที่แม่จะกลับไปหาพ่อที่อเมริกา คุณปู่ก็ช่วยท่านไว้นะคะ แต่แล้ว แม่ก็ไม่ได้ไป
สมุดเล่มนี้ถูกฉีกไปหลายหน้าเลยนะ
<laughs> ก็คงฝีมือของคนในบ้านหลังนี้ล่ะค่ะ
วิญญาณที่ตายอย่างไม่สงบ มักจะสิงสถิตอยู่ณสถานที่นั้น เป็นที่กักเก็บวิญญาณ ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ กลายเป็นโอปปาติกะ ทนทุกขเวทนา จนกว่าจะใช้กรรมจนหมดสิ้น นี่คุณให้ผมอ่าน จะให้ผมเชื่อเรื่อง ผีครูโรมนี วันเกิดเหตุที่ตึกละครนั่นแหละครับ
มีเหตุการณ์บางอย่างนะคะ ที่ฉันเองอ่ะก็ยังหาคำอธิบายไม่ได้
ก็เลยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์
ฉันไม่ได้บอกนะคะว่าฉันเชื่อ เพียงแต่ฉันพยายามจะหาเหตุผลบางอย่างมาอธิบายเหตุการณ์ประหลาดที่มันเกิดขึ้น ขอโทษนะคะ ถ้าฉันพาคุณมาที่นี่เพื่อช่วยคุณ แต่กลับทำให้คุณต้องเสียเวลา ก็เชิญคุณกลับไปเถอะค่ะ
ผมขอโทษ คุณเป็นคนเดียว ที่เต็มใจช่วยผมจริงๆ อยู่ต่อเถอะนะครับ เออ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะอ่านหนังสือของคุณทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะอ่านทุกเล่มเลย
เก็บมันเถอะค่ะ ฉันว่าคุณน่ะไม่ได้อยากอ่านมันจริงๆหรอก ฉันว่าเราไปที่เกิดเหตุจริงเลยดีกว่า
ไปไหนครับ
ตึกละครค่ะ
อื นี่ คุณได้ยินเสียงเพลงไหม
<laughs> เสียงเพลงเนี่ยนะ
มันแว่วๆมา
<laughs> ว่ามาจากไหนอ่ะ
คุณปรเมศคะ สอนฉันเต้นรำหน่อยสิ
ตอนนี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะไม่เห็นจะเป็นไรเลยนะวันนั้นน่ะที่คุณสอนฉันฉันยังจำสเต็ปไม่ค่อยได้เลย น่าปะมา
นี่ เต้นตรงนี้เลยเหรอเธอมันจะไม่ดูน่าเกลียดไปหน่อยเหรอ
ไม่เห็นเป็นไรเลยวันนั้นคุณยังเต้นกับฉันเลยนะ
ก็วันนั้นมันมีทั้งเพลงมีทั้งเพื่อน เธอนี่ร้ายจริงๆเลย
ทำไมเหรอคะ
ก็เธอเต้นเป็นอยู่แล้วยังยังจะไม่ให้ฉันสอนอีก
ก็พ่อเคยสอนฉันตอนเด็กๆตอนนี้ฉันลืมหมดแล้วล่ะค่ะพอคุณมาช่วยฉันรื้อฟื้นให้เนี่ยฉันก็พอจะจำได้
เป็นไรไปจันเจ้า
ฉันคิดถึงพ่อ คุณทำให้ฉันคิดถึงพ่อ
นี่ฉันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เปล่าค่ะ วิธีที่คุณเต้นรำทำให้ฉันคิดถึงพ่อคุณอบอุ่น คุณมีความรักความเมตตาฉันเหมือนพ่อ
ขอบใจจากที่ชม เออฉันว่าเธอน่าจะไปโรงเรียนได้แล้วล่ะเดี๋ยวมันจะสาย นะ
คุณปรเมศคะ คุณรักฉันใช่ไหมคะ
ชีวิตของคนว่างเปล่า
เธอหมายความว่าไงอะ
ลมหนาวมาใจก็สั่น
คุณรักฉัน เหมือนที่พ่อรักฉันใช่ไหมคะ
ชีวิตฉันดูเงียบงัน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
จนมีเธอ
ฉันรักเธอมากเลยล่ะ
มาดึงลมพัด
ถ้าทุกคนในบ้านหลังเนี้ย รักฉันเหมือนที่คุณรัก ฉันก็คงไม่โดดเดี่ยวแบบนี้แล้วค่ะ
วันนี้ฉันจึงได้เจอ กับความหวังเมื่อฉันมีเธอข้างกาย ก็เพราะว่าโลกใบนี้ มีรักของเธอใช่ไหม ทุกอย่างจึงสดใส มีความหมาย แต่นั้น ก็เพราะว่าโลกใบนี้
เปล่าคนมันเขินนี่หว่า
เขินเลยเวลาคือเมื่อคืนเนี่ยเก่ง
โอ้ย เออสวัสดีครับน้องๆ
โอ้โหอะไรอ่ะพี่บี
โอ้คือ เค้กอะครับ
ให้ใครเหรอคะ
เฮ้ยบอกไปเลยให้ทำไมวะ
ก็คือ เห็นเขาไม่ค่อยสบายครับก็เลยซื้อเค้กมาปลอบขวัญนะครับ
แต่ก็ยังไม่บอกอยู่ดีนะคะว่าตกลงแล้วเอามาให้ใคร
อืมนั่นน่ะสิ
เองจะพูดเองหรือจะให้ข้าพูด
ก็ ดูดีครับ
กว่าจะพูดออกมาได้ ขอดูเค้กหน่อย
ไหนแล้วมีอะไรอีกอ่ะ
มีขนมซื้อขนมมาฝากด้วย
จริงเหรอ นึกว่าลืมไปซะแล้วเนี่ย
จริง
แกทำอะไรพี่ฉันนางปีศาจ
ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นน่ะ
ไม่ทำอะไรงั้นเหรอ แล้วพี่ชายฉันพี่หมูพี่ตีเล็กป่วยอยู่ในโรงพยาบาลทั้งสามคนเนี่ยนะ แกนะต้องรวมหัวกับไอ้พวกพี่มาเดี่ยวมาแกล้งฉันแน่ๆเลยใช่ไหม
แล้วพี่ชายเธอเขาบอกว่า เขาถูกใครแกล้ง
เขาก็บอกว่า โดน โดนผีหลอกมาสิ
แล้วจะมาโทษฉันได้ยังไงล่ะ
ก็พวกแกอะแกล้งทำผีมาหลอกพี่ฉันใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่ได้แกล้ง ครูโรมนี มาช่วยฉันไว้ต่างหาก
ครูโรมนี ที่โรงละครน่ะนะ
จะบ้าเหรอ นี่หลอกกันเล่นใช่ป่ะ ผีไม่มีจริงหรอก
ใช่ มันเป็นแค่ตำนานที่ลือกันเท่านั้นเองแหละ
ตำนานหลายเรื่องเนี่ย มันก็เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เหรอ ไปบอกพี่ชายเธอด้วยนะ ว่าอย่าคิดมารังแกฉันอีก ไม่อย่างนั้นเนี่ย ครูรมณี จะตามไปปลิดวิญญาณพวกมันทีละคน ทีละคน พวกเธอก็ไม่เว้นหรอกนะ ฉันเตือนเธอด้วย ไม่อยากเจอเรื่องสยองสยอง ก็ให้อยู่ห่างๆฉันไว้ เข้าใจไหม
ไอ้นางปีศาจ นางผี แกก็เหมือนนางจันเจ้านั่นแหละอยู่กับคนดีๆไม่ชอบชอบอยู่กับผี ฉันขอให้แกไปสู่ที่ชอบที่ชอบเร็วๆเถอะ อี